อากาศก็เป็นใจดีดี มื้อนี้ก็คิดอยากกินสุกี้แห้งค่ะพี่น้อง ไปตลาดก็ได้ผักมาหมูมากุ้งมา สุกี้แห้งของเราก็สิใส่เทิงหมูเทิงกุ้งเลยเด้อค่ะมื้อนี้ หมูนี่ได้มาก็เอามาหมักก่อนเด้อค่ะพี่น้อง หั่นผักเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วเราก็มาผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันจักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดให้กระเทียมหอมแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะพี่น้อง พอหมูเสร็จโตเราก็ใส่ผักที่เรามีลงไปค่ะ ช่วงที่รอให้ผักสลดเราก็มาเตรียมน้ำจิ้มสุกี้กันเลยก็จะเทน้ำจิ้มสุกี้ลงไป
ค่ะ
ตอกไข่ใส่ลงไปสองหน่วยค่ะ ผู้ใดจะใส่สามหน่วยก็ได้เด้อค่ะพี่น้องตามชอบเลยค่ะ พอผักเริ่มสลดเราก็ใส่กุ้งลงไปเนาะค่ะ
ค่ะ
กุ้งนี่ใส่ทีหลังเด้อค่ะเพราะว่าสุกง่าย จากนั้นก็ใส่ต้นหอมขึ้นฉ่ายค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง เมนูสุกี้แห้งหรือน้ำนี่ขาดวุ้นเส้นบ่ได้เด้อค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยการราดน้ำจิ้มสุกี้ที่เราตอกไข่ใส่ไว้ลงไป ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้อง เมนูสุกี้แห้งก็เฮ็ดง่ายๆ แถมหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ สุดท้ายหมวยก็จะราดน้ำจิ้มสุกี้ลงไปอีกรอบนึง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เหมาะกับอากาศเย็นๆมากๆเลยค่ะ
มาค่ะพี่น้อง กินสุกี้แห้งกันค่ะ เป็นสุกี้หมูใส่กุ้งนำเด้อค่ะมื้อนี้ ผักเราก็ใส่เห็ดชิเมจิ ใส่เอ่อผักกาดขาวแล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะพี่น้อง แล้วก็มีขึ้นฉ่ายต้นหอม มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม สุกี้แห้งบ่ได้กินโดนละค่ะพี่น้อง อืม แซ่บค่ะพี่น้อง ทำเองแซ่บเอง น้ำจิ้มนี่ก็ซื้อมาแต่เซเว่นเด้อค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มสุกี้ คุณนิดน้ำจิ้มสุกี้ อืม อืม เฮ็ดแล้วใหม่ๆค่ะพี่น้อง อืม ใส่น้ำจิ้มก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง บ่ต้องปรุงเพิ่ม กุ้ง อืม อร่อยอ่ะ อืม ไผมักกะหล่ำมัก เห็ดหูหนูมักผักอื่นก็ ใส่ได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้หมวยเอาผักแบบว่ามีในตู้เย็น อืม แซ่บ เฮ็ดง่ายพร้อมค่ะพี่น้อง ใส่แต่ผักกับน้ำจิ้มสุกี้กับเนื้อสัตว์ สุกี้แห้งแต่ว่า บ่แห้งปานใดพี่น้อง เพราะว่า เฮ็ดแล้วมันก็ ราดน้ำจิ้มลงไปอีกรอบหนึ่ง อืม เห็ด ใส่ไข่ไปสองหน่วยคือจั่งแบบหลายเลยค่ะพี่น้อง
อืม กุ้งเด้งมาก วิธีทำเดี๋ยว ลงให้เบิ่งพร้อมเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ สุกี้แห้ง อืม อร่อย กินกาแฟมาว่าหั้นพี่น้อง กับเค้ก <laughs> อร่อยมาก ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า